เรียนท่านพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ดิฉันในนามตัวแทนของผู้เข้ารับการอบรมทุกคน ให้ขอขอบพระคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการส่งเสริมความสงบเรียบร้อยและพัฒนาท้องถิ่น ภายในเขตอำเภอกระนวนประจำปีงบประมาณ 2557 ในวันนี้ สืบเนื่องจาก องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เป็นหน่วยบริการบริหารที่ใกล้ชิดกับประชาชน ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อน และสนองตอบต่อความต้องการของประชาชนได้อย่างรวดเร็ว องค์การบริหารส่วนจังหวัด มีหน้าที่ในการส่งเสริมความสงบเรียบร้อยภายในจังหวัด รักษาความมั่นคงจากปัญหาต่างๆภายในจังหวัด เพื่อบำบัดทุกข์ บำรุงสุข และพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ให้อยู่ดีกินดี มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ใครขอเรียนเชิญท่านดร.พงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้ให้ข้อคิดอันจะเป็นประโยชน์แก่ผู้เข้ารับการอบรมต่อไป ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เมื่อนี้ตัวกับผมนายพงษ์ศักดิ์ ตั้งวานิชกพงษ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เมื่อนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นของเรา ร่วมกับสภ.กระนวน ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลดูนสาด นะครับ ได้จัดโครงการอบรม นะครับ ส่งเสริมรักษาความสงบเรียบร้อยและการพัฒนาท้องถิ่นให้กับพี่น้อง ผมอยากกราบเรียนว่า ที่นั่งที่นี่ทุกคน เขาอบรมในครั้งนี้ผมขอชื่นชมว่าพวกเขาทุกคนเป็นบุคคลที่มีความเสียสละ นะครับในการที่เขามาอบรม ในการที่จะเขามาเป็นอาสาสมัครตำรวจ ซึ่ง มีจิตอาสาออกมาซอยงานตำรวจเพราะฉะนั้นการอบรมอาสาสมัครตำรวจมีวัตถุประสงค์ต้องการให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ดูแลเรื่องปัญหาการก่ออาชญากรรม ดูแลเรื่องปัญหายาเสพติด ชี้เบาะแสการจำหน่ายยาเสพติดปราบปรามการเสพติดทุกอย่างเขามาซอยเรื่องการจราจรเขามารักษางาน ในงานบ้านเขามีงานมีบุญหลาย เวลางานสงกรานต์ งานปีใหม่เขาก็ออกไปซอยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตั้งจุดสกัดตั้งด่านอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน เวลามีงานเขาก็ออกไปซอยในด้านการจราจร บริการพี่น้องประชาชนขอชื่นชมพวกเขาบัดนี้ในเวลาสมควรแล้วผมขอเปิดการอบรมส่งเสริมความสงบเรียบร้อย นะครับและพัฒนาท้องถิ่นของอำเภอกระนวนประจำปี 2557 บัดนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ